ครับ
คือประเด็นเรื่องฟรีวีซ่าพี่ก้องคุณผู้ชม มันเป็นนโยบายตั้งแต่สมัยเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีอะค่ะ
อืม
ตอนนี้มีการเริ่มพูดกันมากขึ้นแล้วว่าตกลงเนี่ยนโยบายฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยมันได้ผลดีหรือผลเสียมากกว่ากัน
อืม
ไม่มีใครเถียงค่ะ ตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะจริง ทะลักเข้ามาจริง แต่ประเด็นคือสิ่งที่เราต้องการจากนักท่องเที่ยวคือรายได้จากการ ไปพักโรงแรมไปกินอาหาร หรือไปใช้บริการ โดยการทำเงินให้มันกระตุ้นเข้ามาในระบบเศรษฐกิจ แต่ช่วงหลังจากนี้มาเนี่ยที่เราเห็นเมื่อเช้าที่นำเสนอข่าวไปเนี่ยทั้งเรื่องของปัญหานักท่องเที่ยวเอาล่ะ ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นอัตราส่วนเทียบกันเนี่ยไม่ได้เยอะกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่ดีๆเข้ามา แต่ก็มันก็มีผลเสีย มันก็มีเรื่องให้เราต้องรับผิดชอบทางสังคมแล้วหนึ่ง
อืม
สองคือเรื่องการใช้จ่ายค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้การเที่ยวไม่เหมือนสมัยก่อนละ การเที่ยวสมัยนี้คือมากันเอง มาตามรีวิวในออนไลน์ต่างๆ พี่ก้อง เขาไม่จำเป็นจะต้องมาใช้บริการหรือใช้โรงแรมระดับ high-end หรือว่า
อืม
ใช้บริการแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจบ้านเราได้อะเพราะเขาหาทางเที่ยวเอง
ครับ อืม
แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นชุมชนที่เขาอยู่กันเอง เช่นจีน เขารู้ว่าไปกินหม่าล่าร้านไหนได้ ไปสระผมทำผมร้านไหนได้เนี่ย
อืม
เงินมันไม่ได้เข้าประเทศไทยนะคะ
อืม
เราเนี่ยมีแต่สูญเสียทรัพยากร มีแต่สูญเสีย สิ่งที่เราไม่เคยเก็บค่าเหยียบแผ่นดินน่ะ
อืม
คือบำรุงทรัพยากรบ้านเราอะค่ะ แต่เขามาใช้ทรัพยากรบ้านเรา แต่ส่งเงินกลับไปที่บ้านเขา หรืออย่างที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่เนี่ยจีนก็ตั้งรกรากอยู่เยอะนะพี่ก้อง
อืม อืม
หรือยิวที่ปายก็เช่นเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเขารู้แหล่งแล้วว่าที่ไหนเนี่ยมีชุมชนของพวกเขาอยู่ จะเปิดร้านรวงจะมีอาชีพใดๆก็ตาม แต่ว่ามันทำเงินในแผ่นดินไทยเราได้ แต่ส่งเงินกลับไปบ้านเขาให้คนของเขา
อืม
แบบนี้มันไม่ได้กระตุ้นรายได้แต่ประการใด ถามรัฐบาลว่าเคยพิจารณาหรือวิเคราะห์เรื่องนี้ ผลดีผลเสียของการฟรีวีซ่าหรือไม่
ครับ
นี่ยังไม่นับพวกจีนเทานะคะ เพราะจีนเทาเนี่ยมันมีทั้งแบบไม่ต้องฟรีวีซ่าเนี่ยมันก็มีทางเข้ามาได้
อืม
แต่เมื่อฟรีวีซ่าแล้วเนี่ยมันยิ่งเปิดโอกาสให้กลุ่มคนที่ตั้งใจจะมาหากินโดยใช้ทรัพยากรบ้านเรา ไม่เสียเงินเลยสักบาทเดียวแต่เงินไม่ได้ตกอยู่ที่ประเทศไทยหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ฝากรัฐบาลได้ไหมช่วยคิดหน่อยได้ไหมอย่าพูดถึงแง่เดียวแง่ดีอย่างเดียวได้ไหม
อืม คือในสิ่งที่แพทองธารพูดในงานปาฐกถาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม
ให้ฟังบางช่วงบางตอนเท่านั้น
อืม